สวัสดีครับ ผม Kru.Jame นะครับ วันนี้มาอยู่ในรายการปล่อยท่า ห้า นาที ในเพลงที่มีชื่อว่า Hit Me Up ของ timethai
ก็เพียงแค่เธอนะ hit me up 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 all night Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ
โอเค เรามาเริ่มกันเลยท่าแรกที่ เราจะเต้นตามคำร้อง มันจะลงคำว่า ขอเพียงให้เราเบาตัวลง ขอเพียง แค่เธอ สลับขาขวาไปด้านหน้าเป็นการสคิปแค่เธอพร้อมกับชี้ ไปข้างหน้า รวมกันจะเป็นขอเพียง แค่เธอมาคำว่า hit me ให้เราตบหน้าอกตัวเอง hit me สองที พร้อมกับก้าวขาซ้ายไปด้านหน้า hit me แล้วคำว่า up ก้าวขาขวา ออกไปด้านขวา ทีนี้จังหวะนี้ มันจะเป็น up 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 สามที เราจะทำแบบนี้ เสร็จแล้ว up แรกมือขึ้นกับสะโพกลง up แล้วก็ไปด้านซ้าย กลับมาตรงกลาง up ไปด้านขวา up ไปด้านซ้าย แล้วก็กางแขนออกพร้อมกับขาซ้ายไขว้ไปด้านหลัง แล้วก็กลับมาที่เดิมพร้อมกับดีดขา บุ้ม แบบนี้ ลองเป็นขอเพียงแค่เธอ hit me up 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 ออกไหมชิบชิบเสร็จแล้วแขนจะปัดแบบนี้ปุ่มพร้อมกับ ขาสลับกันขาขวาอยู่หน้าไขว้แบบนี้ชึบแล้วหมุนหนึ่งรอบลงไปด้านล่าง เสร็จแล้วเตะขาขวาวาดไปด้านหน้า ฟึ่ม แล้วกระโดดลุกขึ้นมาพร้อมกับชี้ เสร็จแล้วมือซ้าย ตบสองทีพร้อมกับเป้าเด้งขึ้น บุ้ม บุ้ม ดูใหม่อีกรอบหมุนมาเสร็จปุ๊บวาด ขึ้น ตบสองที เพิ่ม เพิ่ม เสร็จแล้วเราจะคลิกขาซ้าย ปึ้มคลิกขาขวา แล้วงัดขึ้น พร้อมกับมือเป็นฟาด วาง แล้วก็เหมือนเอามือยกขาขึ้นมา แล้วก็คลิกขวา แอน ลากแอน ลากแอน ลากเสร็จแล้วเก็บจังหวะ ชึกชึกพร้อมกับยกขา สลับซ้าย ขวา ซ้าย ขวา แล้วก็ชี้ไปข้างหน้าสองรอบหนึ่ง สองจังหวะที่สาม วาง ยก กลับ แล้วก็ฮิปฝั่งนี้ ขวา แอน วางขา ซ้ายลง แล้วก็ กลับมา reset ที่ up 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 สามที หลังจากที่เราทำ up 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 อันนี้ไม่เหมือนกับอันแรกนะครับ เพราะว่าอันแรกเราจะ up up แต่อันนี้คือ up ลง up up สามรอบ เสร็จแล้ว วางเข่าซ้ายลง แล้วก็สไลด์ วนมาหนึ่งรอบ หัวเราจะชี้ไปทางขวา เสร็จแล้วปุ๊บ หลังจากนั้นมือเราจะสลับแบบนี้ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย จังหวะมันจะเป็น ตึ้ม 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 พอมันจบซ้าย เราจะ ขาอีกหนึ่งรอบ ปุ้ม เสร็จแล้วตั้งขาซ้ายขึ้น พร้อมกับวนขาขวา ขึ้นข้างบน แล้วก็สลับมือ ลุกแบบนี้ ดูอีกรอบนะครับ ตั้งขาซ้าย ยกขาขวาขึ้น พอขาขวาลง มือขวาขึ้นแล้วก็สลับ เสร็จแล้วงัดเป้าขึ้นพร้อมกับ หนีบเข่า เสร็จแล้วดึงขึ้นปึ๊บ ท่าสุดท้ายฮิต แล้วก็ชี้ แล้วก็วน เอววนจากขวา ซ้าย แล้วก็ ขา ขา พร้อมกับมือลง ยู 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 จบครับ ลองไปเข้าเพลงกัน เตรียมตัว
Let me, let me, let me, let me เธอพอใจ I'm gonna make you scream like 'Cause all I want is you. I'm gonna make you stay up all night. Oh baby girl, we gonna fuck all night. I'm gonna make you scream like 'Cause all I want is you. Let me, let me, let me, เธอพอใจ
เตรียมตัว
I'm gonna make you scream like 'Cause all I want is you. I'm gonna make you stay up all night. Oh baby girl, we gonna fuck
ก็จบแล้วนะครับสำหรับเพลง Hit Me Up ของ timethai อย่าลืมเอาไปซ้อมกันเต้นได้ไม่ได้ไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็ติดตามแฟนเพจ Monkey Town ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ